สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้มาลุ้นกันต่อสำหรับพรุ่งนี้นะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูว่าสูตรวันนี้เป็นไงบ้างนะคะ สูตรให้เด่น ห้ากับสามนะคะ ก็แตกหลายรอบนะคะ ห้าสาม ห้าสาม ห้าสี่นะคะ ที่เจาะแตกเนาะ ก็ถือว่าสูตรเข้าอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่รายวันกันนะคะ สำหรับลาวพัฒนานะคะ เข้าตัวรอง โอ้ย ลาวสตาร์ก่อนค่ะ ลาวสตาร์นี่เข้าตัวรองแปดในสูตรมีแปดหนึ่งนะคะ แต่แอดจับแปดหนึ่งให้ไม่ได้เนาะ ส่วนลาวพัฒนาเข้าตัวเด่นศูนย์นะคะ แต่มาเล็บเจไม่ได้กลมให้นะคะ ก็คือเข้ามา สี่หกศูนย์สามเนาะ ก็เข้าตัวเด่นศูนย์นะคะ แต่ไม่มีคู่นะคะ ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ เข้าตัวเด่นทั้งสองตัวก็คือ ศูนย์กับหนึ่งนะคะ ในสูตรไม่มีสี่เนาะ ใครไปลงทุนเป็นก็จะได้เด้งกันนะคะ ฮานอยพิเศษเข้าตัวรองสี่ ไมเล็บเจให้หนึ่งสี่มาเจ็ดสี่ อุ้ยเนาะพี่น้อง ปกติหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ส่วน วี ไอ พี ก็เข้าตัวรองห้านะคะ ในสูตรไม่มีสีให้สามห้ามาสี่ห้านะคะ เรามาดูของหุ้นทั้งวันพรุ่งนี้คือให้เด่นศูนย์เจ็ดนะคะ จับคู่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดห้า สี่ศูนย์สาม ห้าศูนย์เจ็ด แล้วก็สามเจ็ดห้านะคะ ลาวสตาร์ให้เด่น สองเก้า สองเจ็ด เก้าเจ็ด สี่ศูนย์ สี่สาม ศูนย์สาม เจ็ดสองเก้า สี่สองเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ด สามสี่ศูนย์ สองสี่สาม เก้าศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดสองเก้า สองสามสี่ศูนย์ สามศูนย์เก้าเจ็ด เด่นสองเก้าค่ะ มาต่อกันที่มาเล มาเลนะคะ สำหรับพรุ่งนี้เนาะ โอ้ย ขอแอดเลื่อนก่อนนะคะ โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ เข้าซูมไปใกล้หน่อยขยับตัวนะคะ ทุกคน ก็นั่งผิดท่าแล้วก็เจ็บเอวนะคะ เอามาเลนะคะ ให้เด่น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งสอง สามเจ็ด สามแปด เจ็ดแปด สองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สอง เจ็ดหนึ่งสอง แปดสามเจ็ด ศูนย์สามแปด หนึ่งเจ็ดแปด เจ็ดสองศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดสามเจ็ด แปดเจ็ดหนึ่งสอง เด่นศูนย์หนึ่งนะคะ ฮานอยเฉพาะกิจเด่นห้าเจ็ด ห้าสี่ เจ็ดสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก หนึ่งหก สี่ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าสี่ หนึ่งเจ็ดสี่ หกศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์หก เจ็ดหนึ่งหก หนึ่งสี่ห้าเจ็ด ห้าหกศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ เด่นห้าเจ็ดนะคะ มาต่อกันที่ ฮานอยปกติกันค่ะ ไม่ใช่สิ ฮานอย พิเศษก่อนเนาะ ฮานอยพิเศษนะคะ ให้เด่นเก้าเจ็ด เก้าห้า เจ็ดห้า หกสอง หกสี่ สองสี่ ห้าเก้าเจ็ด หกเก้าห้า สองเจ็ดห้า สี่หกสอง เก้าหกสี่ เจ็ดสองสี่ สองห้าเก้าเจ็ด เก้าสี่หกสอง หกสองเจ็ดห้า เด่นเก้าเจ็ดนะคะ อันนี้ก็คือฮานอยพิเศษนะคะ ต่อด้วยฮานอยปกติเด่นสองเก้า สองสาม เก้าสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า สี่ห้า สามสองเก้า เจ็ดสองสาม สี่เก้าสาม ห้าเจ็ดสี่ สองเจ็ดห้า เก้าสี่ห้า เจ็ดสามสองเก้า สองห้าเจ็ดสี่ ห้าสี่เก้าสาม เด่นสองเก้า ฮานอย วี ไอ พี ค่ะ เด่นห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด สี่แปด สี่หก แปดหก เจ็ดห้าศูนย์ สี่ห้าเจ็ด แปดศูนย์เจ็ด หกสี่แปด ห้าสี่หก ศูนย์แปดหก สี่เจ็ดห้าศูนย์ ห้าหกสี่แปด หกแปดศูนย์เจ็ด เด่นห้าศูนย์ ครบแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่แอดคำนวณเข้า ขอให้สูตรเข้า ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ คลิปนี้สวัสดีค่ะ